มะพร้าวน้ำหวาน
ครับ
อ๋อกินเนื้อได้
นี่ลูกมันเล็กเพราะว่ามันหน้าแล้งมันก็ลูกไม่ <laughs> ปกติ
อืม เห็น
ลูกมันใหญ่นะ
เห็นเขาบอกว่ามะพร้าวขาดแคลนหน้าแล้ง อืม
แต่มะพร้าวหน้าแล้งเนี่ยมันขาดแคลนแต่ตอนนี้มะพร้าวมันถูกอะมะพร้าวใหญ่นะมะพร้าวที่ทำกะทิอะนะ
อืม ถ้าขาดแคลนทำไมถูกฮึทำไมไม่
เหลือลูก ผมว่ามันสั่งเข้ามากกว่า
อ๋อ
มันสั่งเข้ามาเยอะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาเอามาจากประเทศอะไรบ้านเราก็เยอะทำไมทำพังสั่งเข้าอีกฮึ
ก็พอสั่งเข้ามันก็ได้เงินเลยพวกสั่งมันก็ได้เงินเลย
อืม
ก็จากมาเลไอจากสิงคโปร์อะไรเงี้ย
สิงคโปร์มาเล
มาเลยอะไรพวกเนี้ย
เออ เห็นมีคนพูดไงบอกมะพร้าวขาดแคลนแต่ราคาถูกโอ๊ยตาย
มัน <laughs> ใช่
จริงๆอะของขาดแคลนต้องแพง
จริงๆ จริงๆแล้วมันต้องแพงมันต้อง